โดราเอมอนตอนหีเหม็นหำใหญ่ มันเสียงอีหยังวะ กูก็บ่รู้ แต่ว่ามันเสียงน่าสงสัยว่ะ คือจั่งคนตีกันเนอะ กูก็บ่รู้เด้ แต่ว่าอันมันคืออิหยัง แต่ว่ากูคิดว่ามันต้องเป็นชาวใต้พิภพแน่ ชาวใต้พิภพบ่ บักโง่เอ้ย เพราะว่าในหลุมนี่มันเลิกไปถึงใจกลางโลกเด้ อีห่ามึง กูจะบอกให้เด้อ บักโง่ มันบ่แม่นชาวใต้พิภพดอก มันคือบ่อน้ำเก่าและโรงเรียนบ้านเฮานี่เอง เออ แล้วมึงรู้ได้จั่งใดล่ะ เพราะว่ามันหาก็มาขุดมื้อวานนี่ล่ะ เอ้า อุ้ย มึงก็รู้ว่าบักห่านี่ แต่บางเทื่ออาจจะมีชาวใต้พิภพอยู่อีหลีก็ได้เด้ บักห่ามึง เฮ้ย กูจะบอกให้เด้อ มันขุดมื้อวานนี่ มึงจั่งสิเบิ่ง มึงเบิ่ง เห็นก้นบ่อบ่นะ หึ มึงเห็นบ่บักโง่ หึ บ่เข้าใจติ นี่ เออ คันบ่เชื่อมึงลองลงไปเบิ่งเลย บักหีเหม็น เฮาย่างไปเนาะ เนาะ มันโง่ เออ แม่น อี บักห่านั่นว่ากูโง่ แบบนี้มันยอมบ่ได้ ยอมบ่ได้ โดราเอมอนซ่อยกูแหน่ ซุมห่ามันตั๋วกู ลูกเขามีชาวใต้พิภพ เออ มึงยังเชื่อเรื่องแบบนั้นอยู่บ่ เฮ้ย บักห่านี่มึงก็เป็น เฮ้ย แม่นเนาะ กูมันขี้โง่ กูมันหำเหม็น กูเอาหน้าตาอัปลักษณ์ กูคิดหยังบ่ได้ดอก เฮ้ย บ่แม่นจั่งซั้นเด้ กูก็บ่ได้ตั้งใจว่ามัน เดี๋ยวกูซ่อยก็ได้ ไมค์ทฤษฎีใจกลางโลก พร้อมเข็มขัด มันคืออิหยังวะ มันก็คือไมค์ที่เว้าแล้วมันจะมีสิ่งที่เว้าน่ะมันจะเป็นจริง มึงเข้าใจบ่ สมมุติว่ามีคนหีเหม็นอยู่ใจกลางโลก แล้วพอเจาะลงไปใจกลางโลกก็จะเห็น แล้วติดเข็มขัดนี่นำ มันจะเป็นจริงดิ มึงบ่เชื่อเหรอ นี่กูจะอธิบายให้ฟังเด้อ แต่ก่อนมีคนคิดว่าโลกเฮานั่นน่ะแบน เออ แม่นแล้ว นั่นน่ะ มีคนคิดว่าดวงดาวน่ะต่างมาหมุนรอบโลก โลกนั่นแบนแต๊ๆ บ่มีอิหยัง มึงเข้าใจบ่ แต่ก่อนน่ะเคยมีคนคิด และมึงก็คิดแบบนั้นแม่นบ่ล่ะ เออ กูก็บ่ได้คิดเด้ล่ะว่ามึงว่ากูดิ แต่ว่าถ้าหากใช้ไมค์เชี่ยนี่มันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ เข้าใจบ่ หือ เออ สมมุติว่ามีชาวใต้พิภพอยู่ใจกลางโลก แล้วก็สมมุติว่าโลกนี่แบน หือ บ่เห็นมีหยังเกิดขึ้นเลยบักห่า ติดเข็มขัดนี่ตั๋ว อ๋อ ติด ติด บัดนี้ไปเบิ่งใจกลางโลก ประตูไปหม่องใดก็ได้ บัดนี้ไปเบิ่งขอบโลกก่อน เฮ้ย ไปแล้วมันสิมีหยัง ปูด ปูด โอ้ สุดยอด กูหายใจได้นำว่ะ กูหายใจได้แถมโลกแบนอีกต่างหาก บ่ธรรมดาตัวนี้ แบบนี้มันต้องอยู่ใน เสียงเพลงหยังวะ มึงได้ยินเสียงเพลงค่อยๆ บ่ เออ เรือสิตก เรือสิตก โอ้ย แต่ว่ามีเรือมันเปิดเพลงบ่ กูได้ยินเสียงเพลงค่อยๆ เออ ได้ยินนะบ่ เปิดออกมา เอ้า มันก็เป็นทะเลปกตินี่หว่า บักห่ามึง เห็นไป ถ้าถอดเข็มขัดก็บ่มีหยังเกิดขึ้น แต่ถ้าใส่เข็มขัดก็ เออ เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าอัศจรรย์ที่กูหายใจได้ บัดนี้มาเว้ากันนะ ทางเด้อ จะบอกว่า สมมุติว่ามีกระต่ายอยู่เทิงดวงจันทร์อีหลีเด้อ มาเบิ่งเลยแม่ง เปิดออกมา กระต่ายตับตับตับ โอ้ย กำลังตำขี้หมาอยู่นำ หนึ่งขี้หมา หนึ่งขี้หมากองบักใหญ่ อู้ อันหลายแม่งตับแดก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  อู้ แซ่บแซ่บแซ่บ อู้ แต่ว่าคันแบบนี้มันก็ดีคือกันเด้ เฮ้ย มึงเซาได้แล้ว เอาโดเรมอน มึงอยากแดกบ่ นี่เอาไป นี่แซ่บอยู่เด้ อ้าว แซ่บแซ่บ อ้าว เอ้ย เอ้ย บ่แม่นแล้วบักห่ามึง กูเอามาจะบ่เฮ็ดหยัง มึงรู้บ่ กูเอามานี่เพราะมึงบอกว่ามึงถืกบักซูเนโอะล้อเลียน เออ ก็แม่นคือจั่งมึงว่า เฮ้ย ว่านี่มึงมาเฮ็ดห่าหยังของมึง บักโง่อีเหม็น เออ จริงว่ากูก็ลืม เฮีย เข้าใจบ่ นี่คือไม้ บักห่ามึง มึงฟังกูอยู่บ่ดิ นี่คือไม้ที่เฮ็ดให้คนที่มีความเชื่อแบบเดียวกันเป็นคือกัน แล้วเป็นกลุ่มเดียวกัน สมมุติว่า เฮ้ย กูจะบอกให้เด้อ มีทางเข้าใต้โลกอยู่ มันอยู่ขั้วโลกเหนือ บ่แม่น มันอยู่ประเทศนอกเว้ย แม่น มันอยู่เกาหลี มีหลายคนที่เชื่อแล้วก็ค้นคว้าในเรื่องนี้ มึงต้องเข้าใจไว้ อู้ มีคนเชื่อแบบเดียวกัน แต่กูติดเข็มขัด กูจะเป็นคือจั่งซุมนั้น เออ แม่นแล้ว แม่นแล้ว สมมุติว่าบ่อน้ำนี่เป็นทางเข้าลอง เออ เข้าเบิ่งเด้อ บักโง่มึง ไป มื้อนี้เชือกเกี่ยวอากาศ ฟิว ตูม เออ มันเกี่ยวอยู่กับอากาศ แล้วมันก็ดึงลงมาได้ บอกว่าแน่นเด้ บ่ตกแน่นะบักห่ามึง เออ วันนั้นกูลงไปบัง เออ เฮ้ย เอ้ย มื่น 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 แม่งตาย เออ เออ ฟิว ตูม นี่ ตก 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 บักห่ามึง อีห่า เฮ้ย กูคือบ่ชวนเมียกูนำ เฮ้ย เฮ้ย บักห่า บักห่า โดเรมอน มึงตาย บักโดเรมอน โดเรมอน มึงคือบ่ซอยกูแน่ เฮ้ย กูจะซอยมึงจั่งใด บักโง่
โง่พ่อมึงตาย
ตกลงมาหม่องใดวะ เออ กูก็ยืน ก็รู้สึกคือจั่งยืนกลับหัววะ แปลกๆ ว่าเจ็บดาก กูเจ็บหัว ดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ นี่คือไฟส่องหน้าบ้านกูเอง ฮะ อีหยังวะคือกลับหัว โอ้ บ่แม่นหยังดอก มันแปลกๆ ภายในนี้มันจะมีอีหยังแหน่ อย่างแรกเลย นี่ ชาวใต้พิภพบ่ ก็ยังบ่รู้ สวัสดีพี่น้องประชาชน ถ้าเฮาสร้างโลกแบบนี้มันจะดีหรือบ่ดี เออ กูก็ว่าดีคือกันเด้บักห่ามึง เออ แล้วมันสิเป็นจั่งใด โอ้ โดดที่นี่มาเบิ่งเด้อ จอส่องหี จอส่องกระโปรงชาวบ้าน เปิดไป อู้ อู้ ซิซูกะ กูอยากส่องกระโปรงมันว่ะ เฮ้ย บ่ได้ บ่ได้ กูออกมาเพื่อส่องหาไสยศาสตร์บักโง่ เฮ้ย บักห่ามึงเอ้ย เฮ้ย บักห่านี่มึงยังบ่ให้กูส่อง หาทะเลสาบ ทะเล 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 ฮะ มีทะเลสาบขนาดน้อยหน่อย เครื่องเจาะบาดาล นี่เจาะบาดาล เจาะ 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 เจาะบาดาล ใส่น้ำแก๊ส น้ำเบนซ์พ่อมึงดิ นี่แก๊ส เอาแก๊สลงไปเบิดแล้วเด้อฮะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เอ้ย บักทิว เอ้ย ช่วยด้วยนะพี่น้องประชาชน ตอนนี้หมาทิวสองก็ได้บอกว่าแม่งตาย เนื่องจากว่าหมาทิวสองนั่นก็ย่างไปซี้กันกับนายกุ๊บกิ๊บ นี่ <laughs> เฮ้ย แม่งตาย แม่ง กูจะหักคอบักทิวอีหลี เฮ้ย กูก็ว่าเด้ แต่ว่ามันเป็นเวลาหยุดพักมาหว่านขี้หมา แม่ต้นกล้า วันนี้เราจะมาหว่านอิหยังก็บ่รู้ เออ นี่หว่าน หว่าน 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 หว่านเข้าไปเรื่อย หว่าน เฮ้ย หว่าน นี่กูหว่านได้เทพกว่ามึง อีหยังวะ พ่องตาย ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เอ้ย ถ้าหากนี่เฮาก็ต้องเป็นนายกเด้ เอ้ย มึงว่าสมควรเป็น มึงกาก แต่บอกเด้อ เฮาบ่ต้องมีนายกก็ได้เด้ล่ะ เออ ว่าสร้างคนก่อน นี่ดินเหนียวปั้นขี้หมา นี่ถ้าเอาขี้หมานี่มาปั้นแล้ว มันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมา เออ ก่อนอื่น ปั้นชาวใต้พิภพเหรอ มึงจะปั้นจั่งใด นี่เดี๋ยวกูปั้น ปั้นดีๆ เทพๆ แน่ ยืดออกมา แล้วหนีได้บ่ เออ นี่มันกบปีศาจหรือเปล่าวะ เอ้ย กบปีศาจเนี่ย เอ้า แบบนี้บ่ดีบ่ เอ้า ขนาดบ่เอาโยนถิ่มแม่งเลย เอ๊ะ ต้ม ลูกชายได้โยนติดหัวกู แต่ว่ากูปั้นใหม่ดีกว่าวะ เออ เป็นเด เป็นตาฮักบ่คนเทพ โอ้ เป็นเทพวะ เป็นตาฮักอยู่นะ หี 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 เป็นได โอ้ ขยับแล้ว ขยับแล้ว เฮ้ย อาเจ เฮ้ย มันขยับแล้ววะ มันเนาะ มันเว้าหยังกันวะ มันเว้าหยังวะ เออ กูว่ามันบ่มีภาษาติ แม่นเลย เอ้ย ลาก่อนเด้อ ซุมห่า เดี๋ยวมื้ออื่นกูมาหา เฮ้ย กูได้สร้างแล้ว จะไปไส
บักพ่อมึงตาย พ่อมึงตาย บักโง่เอ้ย มึงคือบอกว่าจะอวดลูกลิสุกะ เออ มึงเข้าใจบ่ มึงคือว่าจั่งซั้น เออ อีหลี กูก็ลืมเลย ขึ้นไป ขึ้นไป
โอ้ เออ แต่ว่าตกบ่เจ็บเลย เดี๋ยวกูมาหาใหม่เด้อ นี่ มึงว่าแมงไต่พิภพสิเสร็จง่ายบ่น้อ กูอยากรู้ แต่ว่าคันเฮาไปซ่อยมันน่าจะเสร็จไวอยู่มั้ง แต่ว่าเฮาจะซ่อยหยังได้นั่นแหล้ว นั่นเนาะ เฮ้ย แต่ว่าถ้าบางทีถ้าเฮาซ่อยมัน มันอาจจะซี้กันมีลูกก็ได้ ตบ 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 เฮ้ย มึง บักโนบิตะโคตรโง่เลย มันหีเหม็น มันบอกว่ามีชาวใต้พิภพอยู่กลางโลก อะฮีฮีฮี เอ้ย ว่าจั่งใดบักขี้โง่ อะฮีฮีฮี เฮ้ย บักห่ามึง
โอ้ย ตาย เฮ้ย บักห่า บักห่า
เฮ้ย มึงจะหยุด หยุด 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 กูจะบอกอีหยัง เรื่องหยังอีก เป็นหยังกูต้องหยุด เฮ้ย แต่มึงบอกว่ามึงสิเซาซุมนั้นเด้อ หือ เฮ้ย เลิกเรียนไปหาซุมมันปะ
บักโง่ มึงเว้าไปดิ เว้าไป
ตูม โอ้
ตูม
เออ สุดยอด มื้อนี้เฮาอยู่ในเหียอิหยัง หือ มีกล้วยอยู่เด้อพี่น้อง เอ้ย ย่างไปกล้วยก็ต้นน้อยๆ พองตาย กูจะกินข้าววะ กินข้าวบ่ โอ้ย พี่น้องประชาชาติมันเอิ้นกูไปกินข้าววะ บางหันกูเลยตอบแล้ว เอ้ย เอ้า มันไปเดี๋ยว เอ้ย มึงอย่าลืมเด้อ เฮ้ย เสียงไผฟังข่าวแถวนี้ เฮ้ย แต่ว่าไผฟังข่าวก็ซ่างหัวแม่มันตอนนี้ เออ หรือว่าแถวนี้มีวิทยุ หือ มีวิทยุเหรอ เป็นไปบ่ได้นะ แต่ว่ามันน่าจะ หือ อีหยังแปลกๆ วะ ฮูหนูบ่ บ่แม่นว่ะ ตบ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  เสียงแปลกๆ มึงก็ไปเบิ่ง อู้ ซี้กันมีลูกแล้ว แม่งซี้กันได้ลูกสามคนแม่ง มันหำใหญ่บ่วะ เออ แต่ว่ามันบ่มีหำ มันซี้กันมีลูกได้จั่งใด มึงว่าบ่ ฮะ โดเรมอน เฮ้อ กูก็ว่าคือจั่งมึง เฮ้ย แต่ว่าถ้ามันมีหลายตัวแบบนี้ ถ้ามันใหญ่สอนสร้างบ้านก่อนเลย กูจะบอกให้เด้อ ถ้าสูอยากได้บ้าน สิ่งแรกที่ต้องมีเลย ไม้กับเฟียง มึงไปหาเฟียงมาจากไหนวะ สีขาวอยู่ เออ เอามาเด้อ หญ้า หัก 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 หักแม่ง หัก หัก หักแม่ง เออ โอ้ย บักห่านี่เฮ็ดบ่ดี อะฮีฮี บักกู บักโง่ เอ้า มึงยังสิว่ากูโง่ แปลกๆ ว่ะ อ๋อ กูรู้แล้ว มึงจำมื้อวานได้บ่ มันบ่มีภาษาน่ะ เออ แม่นแล้ว มันบ่มีภาษา มันก็เลยเว้าบ่รู้เรื่อง ก่อนอื่นมันต้องสอนภาษา เออ ออกมา เออ กล้วยเฮ็ดภาษา ตอนนี้ไทยแดกแล้วมันจะมีภาษาใส่กันเด้อ เอามาแดก กล้าบ่ ลูกอีห่าเด็กกล้า เออ เดี๋ยวกู
ไปเองเด้อ อีห่าบิน
หอม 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 เออ หอมเถอะวะ กูแดกแล้วเด้อ แดกแล้ว อ้าว มันเงียบ เงียบ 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 เออ มันเอิ้นกูกินข้าว เฮ้ย แซ่บแม่งตาย เอ้ย พี่น้องประชาชน อันนี้มันก็เป็นประยุทธ์ สวัสดี กูชื่อประยุทธ์ จันทร์โอชา เออ ไปแดกกันแหมสู กูแจกฟรี เออ กูเอาเงิน 5,000 ไปซื้อมานะ ไอ้หีหีหี มันเด็กลังซะ เอ้ย แม่งตาย บักควาย